พริกต้นนี้ ยังสู้กับสู้โรคมา จากที่ มีเพลี้ย ไฟ ลายแดงมากวน เราก็ช่วยเขาบ้างครับ ด้วยการ ฉีดด้วย น้ำยาสูบหมัก ต้มแล้วหมัก กับน้ำส้มสายชูอันนี้ครับที่เคยฉีดให้เขา2 ครั้งเขาก็สู้แตกยอดแตกใบใหม่ มาให้กินครับ ซึ่งมาขึ้นเอง ต้นโตครับ ทำท่าจะตายมาหลายเที่ยวตั้งแต่เล็กๆเราก็พยายามช่วยเขา ส่วนตัวเราก็ต้องช่วย ให้ถึงเป้าหมายครับ พริกยังสู้ ตัวเราก็ต้องสู้ครับ นี่ครับเราก็ช่วยเขาด้วย การฉีดไล่แมลงไล่เพลี้ยและเด็ดใบไอ้ที่เป็นโรค ช่วยเขาทิ้งไป พืชก็เหมือนคนครับ ไม่ยอม แพ้ง่ายๆเพื่อจะดำรงชีพให้อยู่ได้ เพื่อเป็นอาหาร กับมนุษย์ เราได้อาศัยพริกมาทำอาหารอันนี้เป็นพริกหอม เป็นพริกขี้หนูหรือเรียกพริกหอมเผ็ดมากเม็ดเล็ก เวลาใบเยอะๆงามๆต่อไปเขาก็จะเริ่มงามนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มจะฟื้นฟูตัวเองจากโรค เพราะเราไม่ค่อยได้มาดูแลเขาเขาขึ้นเอง จากการที่นกอาจจะจิกเม็ดหรือปลิวตามลม จากที่อื่นมาตก ตัวคนก็ต้องสู้ เพื่อให้ถึงเป้าหมายครับจะผ่านไปสักปี2 ปี 3 ปี ก็ต้องให้บรรลุเป้าหมาย เช่นการทำ คลิปต่างๆมาลง เพื่อให้ถึงเป้าหมายที่ เราชอบ ที่จะทำ ดังมี ท่านผู้ชม เพื่อนๆก็ ให้กำลังใจกันมาครับเพื่อให้ กับผมได้ สู้ต่อไปก็ขอขอบคุณครับ ส่วนผม ที่ไปทักทาย หรือ ดู ในคลิปของเพื่อนๆ ทุกคลิป คือผมได้ทำการติดตาม ใน เพื่อนทุกคนจะเป็นร้อยเป็นพัน ผมก็ ติดตาม ให้กำลังใจทุกท่านแต่อาจจะ ช้าบ้างสลับกันไป ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่ ฝ่าฟันอุปสรรคทำในสิ่งที่ชอบ เหมือนผมทุกคนครับ พริกต้นนี้ก็จะ เจริญ ต่อสู้โลกไปพร้อมกับ ผู้ทำคลิป ขอบคุณครับที่มารับชม สวัสดีครับ